สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณิชาภัทร จันทกูล อายุ สามสิบเก้า ปี อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด หมู่ หก ตำบลมะค่า อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมา สำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สาขาเกษตร อาชีพเกษตรกร หน้าที่ณปัจจุบัน ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ตำบลมะค่า เลขานุการชมรมผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน อำเภอโนนไทย หัวหน้าคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี คณะกรรมการพัฒนาสตรีตำบลมะค่า อาสาสมัครบริบาลท้องถิ่นประจำตำบล คณะกรรมการกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านทุ่งหนองแหวนหมู่ที่ หก อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน หมู่ที่ หก บ้านทุ่งหนองแหวน อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม ดิฉันได้รับคัดเลือกเข้ามาเป็นผู้นำอชตำบลมะค่า อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมา และสมัครเข้าสู่ระบบมาตรฐานการพัฒนาชุมชน หรือมทช ประเภทผู้นำชุมชน มีแผนการพัฒนาตนเองในการเป็นผู้นำชุมชนในตำแหน่งผู้นำอชสำหรับตัวดิฉันเป็นยังไงบ้างมาชมคลิปสั้นๆได้เลยค่ะ
สำหรับแผนการพัฒนาตนเองด้านการบริหารตนเอง เราได้พัฒนาการเรียนรู้ในด้านของการเข้าสังคมอย่างเหมาะสม รวมไปถึงความพยายามปรับตัวให้เข้ากับทุกสถานการณ์ที่ต้องพบเจอ เพื่อให้การดำเนินงานต่างๆ เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพที่สุด และจากที่ได้ทำตามแผนแล้วนั้นก็สามารถปรับตัวให้เหมาะสมกับสถานการณ์ได้เป็นอย่างดี มีทักษะการใช้คำพูดต่างๆ ที่เหมาะสมในแต่ละโอกาส มีการสื่อสารที่ทำให้ผู้ฟังเกิดความเข้าใจโดยถ่องแท้ และยังรวมไปถึงการแต่งกายให้เหมาะสมกับสถานที่อีกด้วย ด้านพัฒนาความรู้ความสามารถ เรามีความตั้งใจจะหาความรู้อย่างสม่ำเสมอ และมันก็เป็นดั่งที่ตั้งใจเอาไว้ จนสามารถนำความรู้มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ มีการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้กับผู้อื่น รวมไปถึงการที่ได้ถ่ายทอดองค์ความรู้สู่ชุมชนอีกด้วย ด้านพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม ศีลธรรม แนวทางการปฏิบัติคือเรียนรู้การปฏิบัติตามหลักคำสอนของศาสนา และปฏิบัติภารกิจทางศาสนาได้อย่างเข้าใจ ทำให้มีการยึดมั่นและปฏิบัติตามหลักคำสอนของศาสนา มีศีลธรรม และสามารถเป็นแบบอย่างแก่ผู้อื่นได้ รวมไปถึงการให้เกียรติและยกย่องผู้อื่นอีกด้วย
การพัฒนาตัวเองด้านการบริหารงาน แผนงาน โครงการ และกิจกรรม
แนวทางปฏิบัติคือเข้าร่วมกับผู้นำชุมชนเพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับแผนการดำเนินงานต่างๆ ร่วมกัน หลังจากได้ทำตามแนวทางการปฏิบัติแล้ว ก็ทำให้มีการวางแผนดำเนินงานล่วงหน้ากำหนดเป้าหมายชัดเจน และเรียงลำดับความสำคัญ รวมไปถึงการจดบันทึกการดำเนินงาน ด้านการปฏิบัติ กิจกรรมและโครงการ แนวทางปฏิบัติคือการกระตุ้นชักชวนเชิญชวนให้คนในชุมชนมีส่วนร่วมในการวางแผนต่างๆร่วมกัน ซึ่งผลจากการปฏิบัติทำให้คนในชุมชนได้มีส่วนร่วมในการปฏิบัติแผนงานต่างๆมากขึ้น รวมถึงกิจกรรมที่ทำให้ทุกคนสามารถร่วมคิดร่วมทำด้วยกันได้เป็นอย่างดี มาดูด้านการบริหารงาน แนวทางการปฏิบัติคือการมีจิตอาสา มีความเสียสละเวลาส่วนตัวเพื่อประโยชน์ส่วนรวม เราพัฒนาชุมชนมาโดยตลอดด้วยการทำความสะอาดในชุมชนตามถนนหนทางที่ใช้สัญจร จากการปฏิบัติทำให้ทุกคนในชุมชนได้รู้จักการเสียสละเวลาอันมีค่านำมาซึ่งประโยชน์ส่วนรวมได้เป็นอย่างดี มาดูด้านมนุษยสัมพันธ์กันนะคะ แนวทางการปฏิบัติคือการสร้างการเรียนรู้ การวางตัวให้เหมาะสมกับกาลเทศะ และมีการพัฒนามนุษยสัมพันธ์ร่วมกับผู้อื่น ทำให้มีการวางตัวให้เหมาะสมกับกาลเทศะในทุกๆโอกาส รวมไปถึงการมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่นอีกด้วย ด้านการประสานงานที่ดี แนวทางการปฏิบัติ คือการประสานงาน การทำงานเป็นทีม เพื่อให้เกิดการยอมรับและสามารถทำงานร่วมกันได้ ทำให้เกิดการเรียนรู้ที่จะทำงานร่วมกันเป็นทีมกับคนในชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพและสำเร็จตามเป้าหมายที่วางไว้ ด้านความเป็นประชาธิปไตย ดิฉันได้เป็นส่วนหนึ่ง การใช้สิทธิ์ใช้เสียงของตัวเองในการเลือกตั้งสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่ผ่านมา และได้เข้าร่วมประชุมประชาคมต่างๆของชุมชน เพื่อใช้เสียงของตัวเองให้เกิดประโยชน์สูงสุด และในช่วงสถานการณ์ของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ดิฉันในฐานะผู้นำอชตำบลมะค่า ได้ร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชน แบ่งปันน้ำใจมอบหน้ากากอนามัย หน้ากากทางเลือก เจลล้างมือ และน้ำดื่มให้กับคนในชุมชน และได้ออกเยี่ยมผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง ผู้สูงอายุ เพื่อให้กำลังใจ เป็นการร่วมกันป้องกันหยุดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส อยู่บ้านกันนะคะ ฉีดวัคซีนแล้วจ้า